วันที่ ไม่ได้มันไม่ใช่เมื่อกี้
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เขินกล้อง
เออไม่ได้ว่ะ
เอาใหม่เร็ว
มันเพี้ยนจริง
วันที่เลยปีวันที่เลยอ่ะ
เนี่ยกูว่าแล้วมันไม่ดี
เอาใหม่
ภูมิกับบอก ภูมิกับขำมันใหญ่ภูมิกับขำอย่างเดียวเลย
แม่งเล่นเนื้อพวกมึงอะทำเหี้ยอะไรก็ขำ
อ้าวชิบหายไอ้ลง YouTube ด้วย
เออเอาลง YouTube ด้วย
แล้วทำไมมีหลักฐานอะไรล่ะกูพูดกูได้ไม่ผิดกฎหมาย
นี่อันเนื้อ
เออเนี่ยเนื้อเนี่ย แม่งเล่นเนื้อกันเนี่ย เออผิดกฎหมายตรงไหน
อ้าว
เนี่ย
วันที่เวียนเปลี่ยน
นั่นแดกเนื้ออีกมึงอ่ะ
วันที่เลยผ่านแล้ว
เขาไว้ให้ดูดเสือกแดก
เฮ้ยพอ
เอาเลยเอาเลย
เอาอะไร
ไม่ผมขอผมกลัว
ขอ
ออกสื่อวะเนี่ยออกสื่อวะ
ออกสิ
ลง YouTube อ่ะ
เดี๋ยวขออยากคุยผู้จัดการก่อน
นี่ผู้การ
เอาผู้จัดการแม่งคุยงานอยู่ตลอดเวลา
เอาละ
เอาอะไร
เอาพอ
ตายแล้วเป็นข่าวแล้วเป็นข่าวแล้วเนี่ย
เอาไปลง YouTube ได้